สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระครูธรรมโฆษิตหลวงพ่อคงวัดธรรมโฆษณ์เนื้อทองแดงรมดำจังหวัดสงขลานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นแนวเฉียงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นสังกตินะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาบนพื้นสังกติอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นสังกตินะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นสังกติอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนิ้วเท้าท่านเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนิ้วเท้าองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดแนวนอนนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดแนวนอนคมลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงเนี้ยปลายเส้นลวดจีวรเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมแต่บริเวณตรงเส้นลวดจีวรบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับคมลักษณะแบบนี้แต่บริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมคมลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมด้านหน้ามุมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะแล้วข้างในเนี่ยจะเป็นช่องสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะมุมล่างตรงกลางนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเป็นแนวเฉียงนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยตรงมุมด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดแตกแนวเฉียงลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันบริเวณตรงพื้นอักขระนะครับผมตรงมุมด้านในยันตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแนวตรงนะคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นอักขระนะครับผมตรงมุมด้านในบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเป็นแนวตรงนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นด้านในยันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมแนวตรงคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมบางๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกแนวเฉียงขึ้นไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงเนี้ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะเหรียญเนี้ยน่าจะชัดหน่อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือรูเจาะมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางไลน์เนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะบางนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญบริเวณตรงตูดเหรียญเนี่ยตรงมุมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นองค์พระนะมุมฝั่งขวาผมเนี่ยจะเป็นยันนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตูดเหรียญมุมล่างนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะบางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ